เจ้าคนไร้พลังเอ้ย
เชี่ย ฮาเฮีย
เปล่าประโยชน์ เพลงดาบชักฟัน เพ่งจิต สวรรค์ ฟัน ในคราวเดียว เกะกะซะจริง จงมอดไหม้ไปซะ ก็ดีนี่ ความเป็นความตาย มันห่างกันแค่นิดเดียว ไม่ทรมานหรอก เดี๋ยวเดียวก็จบแล้ว ยี่ ยา